What they so whoa, yeah, buddy, we gon' keep talking cold, and I hang with a few, cause the most do the most. Wine bottles on the table, get the chairs and a toast, cause we didn't save ourselves, it was God as I boast, uh. Look, talking like they know me, they don't know the half. I'm like Owen Hart, mixed inside of Noah's Ark. I had battles in the dark, why you so alarmed? See the battles and the scars, had to go to class.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับตัวรถเบนซ์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบเอ็ด เอ่อ สองพันสิบสอง นะครับ ช่วงเนี้ย สิบเอ็ด สองพันสิบสาม นะครับ ก็จอเดิมนะครับ วิวเดิมก็มาเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะมี preview ตัวของ เอ่อรูปนิดนึงนะฮะ ที่คลิปนะฮะ ก็จะเป็นจอเล็กนะครับ มีระบบ Navi มานะครับ เอ่อเป็นเดิมๆธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาเลยนะครับ ก็ลูกค้าก็สนใจเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ ก็สั่งเป็น Android ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟิล์มกันรอยด้วยนะฮะ เป็นจอ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ปลั๊กตรงไม่ต้องตัดเลยนะครับ สำหรับรถเบนซ์รุ่นนี้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูแผงแดชบอร์ดนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ของเก่าก็อยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูของเก่าก่อนนะครับ ก็มีเรื่องกล้องหลังนะครับ อ่านะครับ โชว์ที่จอนะครับ ใหม่ปกตินะครับ แล้วก็ ตัวของระบบแอร์นะครับ พวกนี้ก็จะ ทำงานแล้วก็โชว์ที่ตัวของ หน้าจอด้วยนะครับ ระบบแยกโซนแอร์ก็ยังแสดงผลได้ด้วยนะครับ นี่ฮะ โชว์แอร์สองโซนได้ด้วยนะครับปกติเลยนะครับ ก็ ตัวตัวนี้จะเป็น สามจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ ประมาณเกือบสามจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์นะครับ รวมกันนะครับของ ซี พี ยู RAM ฟังนี้นะครับ RAM เป็น RAM แปด นะครับ RAM หกสิบสี่ นะครับ RAM แปด นะครับ ฟังไม่ผิดนะฮะ เดี๋ยวให้ดูแอปพลิเคชันนะครับสำหรับการเช็คนะครับ นี้เราใช้ ไอ ดี เอ สิบสี่ เช็คนะครับ กด System ให้ดูก่อนนะครับ นะครับ RAM แปด ครับ เห็นไหมฮะ มี cache ได้ใช้เหลือสี่นะครับ RAM หกสิบสี่ นะครับ นะครับ เป็น ซี พี ยู เป็น MediaTek นะครับ เอ็ม ที แปดเจ็ดแปดแปด นะครับ นี่ฮะ หนึ่งจุดเก้าบวกหนึ่งจุดเก้า นะครับ ไม่เป็นสี่ฮะแต่ว่ามันไม่เต็มนะฮะก็เป็น สามจุดเก้า นิดๆนะครับแปด core นะครับ ซี พี ยู สี่ ตัวบนวิ่งเต็มเลยครับ อ่านะครับแล้วก็สามารถที่จะสั่งแบ่งสองจอได้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการแบบนี้นะครับ เปิดแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งก็เป็นแบบก็ได้นะ อ่าใช้งานสองจอได้เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่นะครับผม อ่าครับนี่ก็จะมีเราสามารถที่จะสั่งค้นหาด้วยเสียงได้นะครับ ตลกหกฉาก นะฮะรหัสด้วยเสียงเราเปิดได้เลยนะครับ แล้วรุ่นนี้มีแอม power amp มาด้วยนะครับก็ใช้แอมเดิมได้เลยนะครับไม่ต้องรื้ออะไรออกนะครับ control อะไรนะครับ ได้ปกตินะครับเร่งเสียงนะครับ เบาเสียงนะครับได้ปกตินะครับ เข้าเมนูบลูทูธได้ปกตินะครับ อ่านะครับ เซ็นทรัลลาดพร้าว ใช้แบบนี้เลยนะครับ อ่าก็ ทำงานเร็วนะฮะ smooth นะฮะเราก็จะมีแรมหนึ่งแรมสองแรมสี่แรมหกนะฮะแล้วก็ตอนนี้แรมแปดนะครับมาแล้วนะครับลูกค้าที่เคยทำถามไว้นะครับเอ๊ะอย่างนี้มันต้องมีแรมแปดหรือเปล่ามาแล้วเรียบร้อยนะครับลูกค้าสนใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ นะครับแล้วก็มาดูตัวคันนี้นะครับก็ติด เอ่อเนี่ยฮะด้านข้างนะครับนี้ให้ดูครับสวยงามนะครับเฟรมสวยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันไม่มีกระดงกระดกนะฮะแน่นหนานะครับแล้วก็มีติดกล้องบันทึกนะครับตัวนี้เป็น เอ แปดร้อย เอส นะครับเอ่อเจ็ดสิบไมล์นะครับ ก็แท้นะครับเมนูไทยด้วยข้างในนะครับนี่ฮะ ก็ต่อเข้ากับมือถือได้ด้วยนะครับก็ไปดูวิดีโอย้อนหลังได้สั่งถ่ายภาพได้อย่างนี้นะครับ อ่านะครับ สั่งไปดูวิดีโอย้อนหลังได้เลยนะครับ อ่าเป็นลำดับเหตุการณ์หมดเลยนะครับลูกค้าสนใจนะครับกล้องนะครับบันทึกหน้าหลังนะครับนี่ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะครับ ข้างหน้า สี่ เค นะครับตัวนี้ หลัง Full เอช ดี นะครับลูกค้าสนใจนะครับจอแบบนี้นะครับติดต่อนะครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับรายละเอียดเนี่ยอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับ ระบบไฟเราไม่มีปัญหาเลยนะครับใช้งานได้ปกติเลยไม่มีไฟโชว์นะครับ ศูนย์แปดแปดนะครับสองแปดหกนะครับสามหนึ่งแปดเก้านะครับรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะครับบางท่านก็ถามว่าเอ๊ะแล้วระบบเดิมเนี่ยเรายังใช้ได้ไหมนะจริงๆเราใช้ iDrive ในการควบคุมได้ด้วยนะครับสังเกตดูนะครับเนี่ย iDrive ตรงนี้ นะครับคุมได้นะครับ อ่านะครับ นะครับ เรายังกลับไปที่เรื่องของ เอฟ เอ็ม ตัวเดิมนะครับซึ่ง เอฟ เอ็ม ตัวเดิมก็ยังมีเมนูให้เราใช้งานอยู่นะครับบางท่านก็ถามเอ๊ะแล้วเดี๋ยวระบบเดิมเนี่ยเราท่านจะดูกลับเข้าไปดูได้ไหมนะเนี่ยใช้ได้ปกติเลยนะครับเอาสัญญาณตัวเก่าเข้ามาออกที่ ตัวจอนี้ได้ด้วยนะครับ ก็เราเวลาไม่ใช้งานเราก็แตะไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ เล่น ยู เอส บี นะครับมีบลูทูธนะครับนี่โชว์เป็นหน้าปัดสวยๆนะครับหน้าปัดดิจิตอลนะครับเลขเข็มไมล์ตรงกันเลยนะครับ นะฮะรอบเครื่องขึ้น อาร์ พี เอ็ม ขึ้นนะครับ ปกติเลยนะครับ สวยๆเลยนะฮะ ก็ มีเบราว์เซอร์นะครับมีการตั้งค่านะครับอ่านะครับ ลูกค้าสนใจก็ตามแจ้งเลยนะครับศูนย์แปดแปดนะครับสองแปดหกสามหนึ่งแปดเก้ารายละเอียดอยู่ใต้คลิปทั้งหมดแล้วนะสวัสดีครับ